สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำแอปพลิเคชันสำหรับทดสอบการทำงานในส่วนต่างๆของ iPhone และ iPad เพื่อดูว่าเครื่องมีปัญหาหรือเปล่า การทำงานของส่วนต่างๆยังใช้งานได้ดีหรือไม่ โดยเฉพาะเพื่อนๆที่ต้องการซื้อเครื่องมือสอง ก่อนซื้อเราสามารถขอให้ผู้ขายโหลดแอปตัวนี้ก่อน เพื่อทำการเช็คการทำงานของส่วนต่างๆ เพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจในการซื้อ การต่อรองราคาต่างๆ แอปตัวนี้มีชื่อว่า Testmax เป็นแอปฟรี สามารถดาวน์โหลดได้ใน App Store เมื่อดาวน์โหลดติดตั้งแอปเสร็จแล้ว ให้ทำการเปิดแอป ในหน้าแรกของแอปจะมีคำว่าตรวจสอบแล้ว 0% วิธีการทดสอบการทำงานของส่วนต่างๆใน iPhone หรือ iPad เราสามารถเลือกทดสอบการทำงานทั้งหมด โดยแตะที่คำว่าสแกนแบบเต็ม แล้วทำตามขั้นตอนของแอป แต่ถ้าเราต้องการทดสอบทีละส่วน เราก็ทำการเลือกส่วนที่เราอยากทดสอบก่อน ผมขอยกตัวอย่างการทดสอบมาสัก 2 ข้อนะครับ ในส่วนแรกผมขอทดสอบการทำงานของหน้าจอ ให้แตะดำเนินการทั้งหมด แล้วแตะเริ่มการทดสอบ จากนั้นให้เราใช้นิ้วเขี่ยไปมาบนหน้าจอ ตรงที่เราสัมผัสจะขึ้นเป็นสีดำ ถ้าส่วนไหนไม่ขึ้นเป็นสีดำ แสดงว่าหน้าจอของเรามีปัญหา แต่ถ้าหน้าจอยังทำงานได้ดีจะขึ้นคำว่ายอดเยี่ยม
Wow!
ถัดมาผมจะทดสอบตรงอุปกรณ์เสริม แตะดำเนินการทั้งหมด แตะเริ่มการทดสอบ แล้วทำตามขั้นตอน กดปุ่มเพิ่มเสียง ถัดมากดปุ่มลดเสียง จากนั้นทำการถ่ายภาพหน้าจอ ถ้าการทำงานปกติผลลัพธ์ที่ได้จะขึ้นเป็นคำว่ายอดเยี่ยม ส่วนการทดสอบที่เหลือเพื่อนๆก็ลองทำการทดสอบดูนะครับ ผมหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่ใช้งาน iPhone iPad นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ